ห้าเก้าเก้าห้า
แล้วว่าเอาสองตัวกับพ่อแล้ว
สองตัวกับพ่อ
เอาถ้าว่างในแม่นคักเราพี่น้องสองตัวถ้าว่าง
แม่นแล้วล่ะเด้อ
นี่โอ้เอา ตู้ข้างล่างบ่ชัดเจนนะครับเด้อ
กล้องค่ะค่ะ
เสื้อสองตัวละ
อืมตู้ข้างล่างบ่ชัดเจน
ชัด
รุดอีกแล้ว โอ้ตัวตัวข้างล่างเป็นเลขแปดนะครับเด้อ
แล้วละบาดนี้
เอาเคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
เป็นเลขแปดเลขแปด
ชัดเจนบ่
เอาว่าจังเทิงเขา
หันหัวลงบ่
ค่ะ
เป็นเป็นแปดแปดหกบ่
ค่ะ
แปดแท้แน่นอน
เพราะว่ามันก็สิตรงอยู่ในนี่น้ำเด้
เออ
มันไม่ได้หันกับมี
ค่ะก็ห้าเก้าแปดห้าหกแปดเท่ากับกันไว้
อืม
มีทั้งเก้าหามีทั้งแปดหาที่เขาจำมามาน่ะ
นั่น
แต่ว่ามันตรง
ตรงเป๊ะเลย
เป๊ะ
ตรงเป๊ะเลยครับ
นี่นี่นี่ซื้อกันไปเลยนั่นซับกันซื้ออยู่นี่ละ
อ่า อืม
ห้า
อันนี้เป็นเลขถูกนะครับเด้อห้าเก้าแปด
วันนี้อยู่ไหนละมื้อนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบแปดค่ะ
แปด
เลขว่าวันที่สอง
ที่สอง
นั่งขักกันนะ
เอานั่งเอาค่ะ
เลขแปดล่ะ
แปดแปดแปด
แปดเนาะมันเป็นมันเป็นพักเข้าไปอยู่
แปด
กำลังสิหายแล้วล่ะ
อันศูนย์บ่วักเป็นซั่น
บ่หายแห้งชัดไปเรื่อย
อยู่ในกล่องมันจะชัดมันจะชัด
เออ ชัดไปเรื่อยชัดไปเรื่อย
เบิ่งในกล่องมันจะชัดเลขแปด
เลขแปด
แต่ว่าที่ชัดๆก็คือเก้าห้า
เจ้าไปเสียบลงเลิกเพิ่นไว้ล่ะ
จังไดก็แปด
แปดนั่นล่ะค่ะ
ไปเสียบลงเลิกพด
แปดเก้าห้าเนาะถ้าไล่ขึ้นไปทางนี้คันไล่ลงมา
เห็นคุณแม่คุณแม่
ห้าเก้าแปด
ว่ามาเอาเลขที่ตรงกล้วย คุณแม่เห็นเลขบ่ค่ะ
อันบ่เห็นน้ำเพิ่นนี่หยังดอกผู้ขาหั่นน่ะบ่เห็นหยังน้ำเพิ่น
กับผู้เพิ่นนั่นไปกับคุณแม่เพิ่นเห็นบ่
ไปเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวใดคุณแม่
เพิ่น ไปเอาเพิ่นอัน
เพิ่นเอาเด้อบ่
เพิ่นมาเอาฮักก้อนนั่นเพิ่นนั่นได้อยู่เพิ่นมาเอาเพิ่นได้อยู่สองงวดอยู่หมู่เพิ่น
อยู่อยู่กล้วยบ่ค่ะ
แต่ว่าแม่เอาบ่เป็น แม่เห็นอัน ไปกับอาจารย์นี่ไปเฮ็ดที่แรกมันได้เจ็ดตัวเดียวมันก็ออกเจ็ดศูนย์นี่
อยู่กล้วยน่ะบ่แม่
จ้ะ
โอ้เพิ่น
สิแต่กี้เพิ่นบ่ทันได้ออกมามันสิแตกออกมา เป็นห่วงอยู่นั่นออกหลายแล้วมีสีออกมา
ค่ะ
ก็เลยแตกออกมาเอาทรมานไหลเอาออกซะซั่น
อืม
มันเลยยอมออกมาซั่น
บางนึงอันเห็นมีคนอยู่นำคุณแม่เพิ่นเห็นบ่ค่ะ
บ่เห็นจ้ะเพิ่นก็บ่เห็น
เพิ่นถ่าให้พ่อจำไปเอาเนาะเพิ่นว่าถ่าพ่อจำไปเอาให้ว่าซั่น
นั่นล่ะเพิ่นก็วางซั่น
ค่ะ คุณแม่อัน อ่ะปีต้นกล้วยบ่มีปีบัดนี้ค่ะ
ปีบ่มีจ้ะ
อืม
มีแต่หมากออกมาจัน
เพราะว่า
เราเพิ่นให้แล้ว
จะไปเอาไหลมองไหลมันติดไหลสู่ไปนานเลย
อืม
ถ้าเรามันนึกเอาบุกแล้วมึง
อันนี้แม่นแล้วล่ะเนาะ
มันมันเอาไปเอาไหลมองไหลมัน
นับเงิน
เพี้ยน
นับเงินอาจารย์
ค่ะ
เก้าเจ็ดกับ
อ้าวตรงนี้ดิ
ตรงนี้เด่น
จุดสองห้าแต่จริง ๆ แล้วไปตรงกับเลขพอจำเฮาครับพอเลขพอจำเฮา
อยู่หันนี่หนึ่ง
เก้า
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
จุดสองห้า
เออมันกลับกันซื่อหัน
อยู่เลขทูบนะครับยูทูบกับยูนี้นะครับ ซึ่งจะมาตรงกันอยู่หลายหมองหลายที่นะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเด้ออ่าเป็นเป็นยอดร่วมจากร้อยพระบาทนะครับยอดร่วมจากร้อยพระบาทเมื่อนี้ได้ตรงกับเลขพ่อพามที่นำมาจากดอนปูตาครับอืมตรงกันเลยครับยี่สิบห้าสตางค์แต่ว่ายี่สิบห้านี่บ่ตรงนะครับเนาะมันบ่มี
ยี่ห้ากับพ่อสอสองห้า
พ่อสอสองห้านะครับเออตรงกับพ่อสอร้อยพระบาทครับพ่อสอ
แล้วไปทางไหน
อ่าอ่าครับ
เปลี่ยนมาทางนี้กัน
หนึ่งจุดสองห้า
อันนี้เป็นหนึ่งเก้าเจ็ด
เอา งามอยู่ตรงกันกับที่พ่อจำเล่าใดมาจากดอนปูตา
ตรงกันหมดทั้งเลขถูก
ค่ะ ตรงกันพร้อม
เครื่องเลขถูก
เลขถูกก็ต
เก้า
รง
หนึ่ง
อ่าเลขยอดเงินก็ตรงนะครับ
เก้า
ยอดเงินนะคะยอดเงิน
ขออนุญาตเติม
จากร้อยพระบาทนะคะ ที่เพิ่นนำออกมาไว้ทาใส่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ
แปดห้าแล้วก็
ค่าน้ำค่าไฟ
หนึ่งเก้าเจ็ดนี่แหละตรงกันสามอย่างเด้อค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยอดเงินนี่แหละค่ะตามทางวัด
ครับ
หนึ่งพันบาท
เบิ่งเลขค่ะ
ครับหนึ่งพันบาทครับ
อืม
เอาเลขท้ายว่ามีเก้าซะหรอพ่อ
เข้ากันนี่ดอก
เดียวกันแต่ซับ
เขาอยู่ดอกสัมภาอาจารย์เพิ่นว่าเขาแล้วล่ะ
เขาแล้วเขาแล้ว
เอาถวายพระอาจารย์เพิ่น
อยู่นี่
ว่าเลข
ตัวเลขเข้า
เลขมันก็เข้ากันอยู่
เอายกถวายเลย
ถวายพระอาจารย์
เลขมาจากพุ่นกับ
เก้าแปด
เลขเงินกับเข้ากันเลขทูปกับเข้ากันอยู่นี่
แปดห้า
แต่แต่ดวงไปดวงมันละบาท
นะครับสองพันกว่าบาท
แล้วแต่ดวงใครดวงมันบัดนี้
เอา
ท่านที่รับชมคลิปนี้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ
ครับขอให้โชค
เงินในห้อยพระพุทธบาท
โชคดีกันทุกคน
ว่าแบบขึ้นจำบ่ได้
มันหลายตัวแบบนี้แล้วว่าซั่น
ฟันเป็นจริงเนาะค่ะพระอาจารย์
ยี่สิบห้าสตางค์ร่วมเป็น
รวมเป็นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าสตางค์ค่ะ
เพิ่นก็มาหาอาจารย์นี่เรื่อยอยู่เนาะ
แต่ก่อนเรามาหาข่อยอยู่เรื่อยอยู่ปูนน่ะ
มาเทื่อ
แต่ว่านี่ข่อยเลยว่าโอ้ยปูหาผู้ไปอยู่เลยแล้วว่าไปแล้วไปแล้วแล้วก็บ่มาแล้วบัดบอกมีผู้ไปอยู่ให้แล้วเอาขึ้นมาแล้วบ่ล่ะ
มาแล้วเราก็ขึ้นมาตัว
มาฮอดพญานาคเพิ่นตัวมาหาเพิ่น
ขอเป็นจังไดล่ะพระอาจารย์
ขึ้นไปทั้ง
โอ้ยก็เป็นคนกับซากนั่นเนาะพญานาคมันมาแตลอดแล้วแต่คุณก็ก่อนกับพรรษา
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ขึ้นย่าง
พญานาคก็อยู่นี่ละคนเขาว่ามันอยู่ในหนองนี่พญานาค
อยู่นี่น้องนี่มันบอกครับ
อืม
ลึกขนาดนี้เนาะ
ครอบครัวเนาะเขาพญานาคน้อยพญานาค
เพิ่นมาแบบใดค่ะเวลาเพิ่น
ว้ายมาเป็นตัวล้นเลยเนี่ย
เลขถูกเลขถูกเอาบ่ค่ะพระอาจารย์
โอ้
ฮะ
ถูกจดน้ำแล้วเนาะค่ะ
เอออยู่ต้องกันรถ
มามาเป็นตัวแบบนี้บ่ค่ะ
นี่แล้วแบบตัวแบบนี้แล้วเนี่ย
โอ้เนี่ย
มากักซากนี่แหละเนี่ย
โอ้แต่เหิงหลายจานเนี่ย
ก็เขาพรรษาปีบางหันละ
โอ้เขาพรรษาปี
เอาเดี๋ยวนี้ก็มาอีกบ่แม่นต้น
แบบในนิมิตบอกค่ะ
วังวังสิ
โอ้ยมันนั่นเป็นงูงูไงที่เป็น
งูใหญ่ก็เป็นพญานาคคือเก่า
หัวน่ะ อันงูคืองูเหลือมเนี่ย
อาจารย์นิมิตบ่ครับ หรือมาหรือมา
มา
มันรับรับตื้นๆนี่
โอ้กึ่งรับกึ่งตื่นครับ
รับตื้นๆนี่
โอ้มาเป็นตัวเลย
แล้วเป็นตัว
อืม
เพิ่นมามาจังไหนจ้ะ
ว่าเรามาอย่างไรเราเพิ่น
โอ้เพิ่นบ่
เพิ่นเลื่อยขามกุดไปเลยดังแก๊ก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 คนนี้เสียงคือเสียงสักยาน
โอ้
มันไม่นี่เนาะเลยขอลงมือไปค้ำเบิ่งหนักไหนมันคือถ้ามันงูก็ดีเลยก่อนแล้วมันมาเห็นเกล็ดจังสิเห็นเกล็ดข้างหลังมันหนักตัวนี้มัน
โอ้
เลือดออกหน้าต่างบนแล้วพูดเขาไปในน้ำปลา
โอ้ ครับอืม
โอ้
อืม
ตอนนี้แก๊ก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 ไม่หนักหน่อยว่าเนี่ย
เออ
ตัวนี้น้อยมันซ้ำกับเป้งนี่ล่ะ
อืม
ลูกมันก้น
โอ้
มีหนักสองตัว
โอ้
ฝันบ่ค่ะ
มากับเมียบ่
มันกับเมียมันจิมันจิมีนาคครอบครัวหนึ่งที่มีลูกมีลูกน้อยสองตัวนาคอยู่นี่
อืม
ผู้ตาก็มาหาอาจารย์เรื่อยติ
แต่ก่อนมาอยู่เดี๋ยวนี้เราบ่ใครมาครับปูน่ะ
โอ้ครับ
เราเบิดหมองไปปูมาว่าอะไรดอก
นี่แต่ผู้อื่นไปบ่อาจารย์
โอ้ยไปคนเมืองนอกปูน
โอ้มีแต่ผู้เซินไปเนาะผู้ใดก็อยากให้ไปอยู่นำเนาะ
ไปหาว่าไปหาฝรั่งคน
เออ
ไปอย่างเดียวปู
โอ้
คนใดเขาให้กินดีไปรถว่าเนี่ย
อืม
โอ้แต่กี้มาเรื่อยติอาจารย์ปู่ตา
ไปเลยแต่ก็อยู่พุ่นก็หาก็อยู่ได้อยู่พุ่น
อืม
แล้วก็บอกอยู่เรื่อยอยู่ตอนแต่อยู่โรงพยาบาลก็ได้
อาจารย์อยู่โรงพยาบาลจักปีครับ
แปดปีนะก็อยู่หั่น
โอ้
มาอยู่นี่ก็ห้าปีกว่า
มาอยู่นี่ห้าปีแล้วติโอ้อยู่โรงพยาบาลปู่ก็มาหา
โอ้ยไปหาแต่กุดพุ่นแล้ว
อืม
ไป
ฮะ
อยู่คนแปดอยู่พี่หาก็สิแปดหาคือเขา
ประจำแล้วแต่
โอ้ครับเด้อเออ
ไปทุมากแต่ก่อนเราเรากินเหล้าเนาะปูตา
อืมแม่น
ปู่ตาเรากินเหล้า
โอ้ยกินเหล้าครั้งนี้ปูไปก็ขึ้นไปเนี่ยเมาสูมือ
อืม
ไปนอนน้ำโอ้ยกูนอนน้ำเด้อแต่กูยางมาฮอดเพื่อนเราซั่น
อืม
ไปนอนน้ำเมาก่อนดิโอ้ยเมาหลอกก็จะมาหากันเนี่ยเนาะคิวฮอดเราก็นั่นได้ฝัน
โอ้พุ่นน่ะ
เอ อ
เมานอนเต็งต่ำเราได้เต็งเฮาลงไปรถ
ครับ
โอ้นั่น
มันเมาก็ยังมาหากันมันว่า
อืม
ย่ำออกย่ำเข้าเข้าประตูเด้อพวกเนี้ย
เออ
ย่ำออกบ่ออกบ่บ่ออกทางเก่าดิออกหน้าต่างพวกเนี้ย
โอ้
พวกเทพนี่
เทพ
อ๋อเสียงเปิดประตูนี่แอดเราฟังเสียงโอ้ยคือเปิดประตูเข้ามามีแต่แนวเดียวแล้วว่า
เออ
ยังได้ยินเสียงว่าเปิดประตูพุ่นนี่เปิดเข้ามาเอาย่ำบอกนี่ไปทั้งบ่บ่ขึ้นของเก่าไปทั้งหน้า
อืม
ไปทางหน้าเลยติเพิ่นบ่
คันเรามาเราจะไปสั่นปู
อืม
อืม
โอ้เทพนี่มามาแบบนั้นเนาะ
มาแบบนั้น มาสิบ่คือหมู่พวกเทียบมานี่เทียบมานี่เขาบอกนี่เทียบมามันสิเย็นจ้ะ
อืม
ครับ
อืมเทียบสิมาสิมาเย็นมันสิเย็นเป็นคือลมบีบีนี่คือเฮาเปิดพัดลมใส่น้ำแข็งมันสิเย็นเป็นสิเย็นมาลดเป็นจังซั่นพวกเทียบมา
โอ้นี่แหละเพิ่นว่า
เอาคันผู้เจ้านิมิตคันเทียบพวกเทียบไปหานี่มันสิเป็นนี่นั่น
อืม
ถ้าพวกนั้นบ่แม่นเทียบ
อืม
คันพวกกันที่มาหาคันบ่เย็นนะ
อืม
โอ้ครับ
เทพเทพกับพวกพุ่มสั้นจ่าตุ่มเพิ่นว่าพุ่มจันจะตุ่มผู้ตายนี่พุ่มจันจะตุ่มขึ้นไป
อืม
พุ่มมานั่งจ่าตุ่มนี่พุ่ม
อืมโอ้
สองพุ่มนี่เพราะว่าพุ่มบวกขึ้นไปพุ่นเขาสิบวชบ่ใครมายุ่งน้ำเฮาหรอกพุ่มสั้นสูงขึ้นไป
อืม
อ๋อนี่เพิ่นยังอยู่ชั้นบ่ทันสูงปานใดติครับ
พุ่มมานั่งพุ่มจ่าตุ่มพุ่มพุ่มสั้นพวกนี้สองสั้นเนี่ยพุ่มสั้นมักมวนเขาเอิ้น
อืม
มักมวนเอาตัวแนวมวน
มักฟ้อนมักล่ำบ่อาจารย์
มักมวนมักมวนรถมันนะมันบ่มักมวนมันจะเป็นจังไดมักมวน
มียาสูบก็ยังมียา
โอ้ยบาด
เออ
ยามาแม่
โอ้ย
สบายเจ้า
บ่มีแล้ว
มีบ่
บ่บ่สูบปูจากสูบยาจนสั้นละบัดนี้
หาเราหรอก
โอ้ยปูเขาอืมสั้นแล้วจากสูบยาแห้งหลายว่าซั่นบัดนี้
มียาที่มันนี่
เจ้ามาหาพุ่นเด้อ
กลับมาหา
อืมโอ้ย
โอ้ยอย่าสูบมีแต่อยู่นำมาหาว่าซั่น
ปูเดียวกันเด้อปูอดเอาเด้
อดอดบ่ได้ว่าซั่นว่าจากสูบยาแห้งว่าซั่นว่าอืม
อดเอาเด้อปู
โอ้โอ้ยบัดนี้
ร้านก็บ่ได้เตรียมมา
บ่ได้เตรียมมาแล้วบัดนี้โอ้ปูเอ้ยโอ้
โอ้โหเนาะว่าปู่สิมาสูบยาอยู่ไกลปานนี้เนาะ
อืม
บ่ไกลดอกค่ะ